จ้า
สวัสดีค่ะ
เนี่ยไม่อยู่ไปไหนไม่รู้มัน วันนี้มันใกล้หวยเขาออก
สดชื่นมากเลยค่ะ ไรนาสวนผสม
ปลาเยอะ
น้ำใสแจ๋วเลยเนาะ
จ้า
ดูปลาดิ
โอ้ทุก
ปลาปลาอะไรคะเนี่ย ปลาอะไรคะ
ทั้งปลานิลทั้งปลาอะไรหลายละพัด
โอ้ยดูเรือเนาะอยากลงไปแจวเรือเนาะ น้ำใสเหมือนจะกินอร่อยเลยอ่ะเหมือนน้ำบ่อแต่ก่อนเนาะ กินแล้วจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ
นี่ปลานิลโอ้ปลาใน
อุ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ น้ำใสแบบ
ไอ้เปียวอีออย
ใส่อะไร
สีฟ้าเลยอ่ะ
บาน
ก็ไม่ได้ให้อาหารมันมันกินกันตามธรรมชาติของมันบางทีเขาก็โยนลงไปให้มั่ง
น้ำใส่เจียวเลยยายเอ้ยไปเลยน้ำใส่
ในหลวงเขาเขาให้เหรอ
มันอยู่กับลูกน้องเขยอ่ะเราไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่หรอก
สงสัยไอ้ไอ้นั่น ตามตามในหลวงอะเขาว่าอะไรนะ
จ้า
เศรษฐกิจพอเพียงเหรอ
เออเราจะกินพอเพียงตามในหลวง
ตามรอยพ่อหลวง
จ้า
ตามพ่อหลวง
ศูนย์เรียนรู้พอเพียง
จ้าเกษตรพอเพียงเอาจริงแหละจริงแหละ
เสพพอเพียง
จริงแหละของโครงการของในรเก้าอ่ะ
ของของการ เออ
จ้าใช่
จ้าของรเก้า พอเพียงอ่ะถ่ายป้ายอ่ะถ่ายให้อ่ะถ่ายให้หน่อย แม่ของพี่ถ่ายจ้ะ
ก็นี่ เมื่อวานเด็กๆมันมาเที่ยวมันเลยมากางเต็นท์นอนกัน
อ่ะมาถ่ายเจ๊บอง
พี่ถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
จะถ่ายเลยจ้า
ถ่ายเป็นวิดีโอหรือว่าถ่ายเป็นรูปภาพ
เป็นเป็นอะไรดีเนาะเดี๋ยว
เป็นอะไร
ฟัง <laughs> ถ่ายถ่ายเป็นรูปภาพก็ได้
ท่านผู้ชมคะดูสิ ปลาโอ้ยน้ำใสแจ๋วเลยค่ะ มองเห็นปลาชัดแจ๋วมาก น้ำสะอาดใสมากเลยนะคะ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะได้นาสวนผสมตามรอยหลวง ตามรอยพ่อหลวงนะคะ รัชกาลที่เก้า โอ้ย สดชื่นมากเลยค่ะ เนี่ยกระชัง อุ้ยปลาเยอะมากเลยค่ะ สดชื่นจังเลยค่ะ ท่านผู้ชม อยากให้ได้มาสัมผัสจังเลยนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากกฐินนะคะ ทอดกฐินเสร็จแล้ว หลวงตาเสกนะคะ ก็ได้ พามาที่สวน มาชม ธรรมชาตินะคะ มาชมว่า อันนี้ฝรั่งนะคะ อันนี้อีกฟากหนึ่งนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะ ปลูก มีหลายอย่าง ตอนนี้นึกชื่อไม่ออก เพราะว่า ตื่นเต้นในความสวยงามแล้วก็ความสดชื่นนะคะ ก็เลย เห็นต้นอะไรก็ยังนึกไม่ออกนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ดูเอานะคะ ว่าเป็นต้นอะไร
แม่
ฮะ
นี่นี่ดูปลามันเน็ตนี่ดูปลามันเน็ต
ไปดูปลาเนี่ย
ปลาเหรอ
เออ
ปลานิลทองเยอะแยะเลย
ปลานิลทองโอ้ย
สวยๆน้ำใส
เราไม่มี
ท่านผู้ชมจ๋า
เขียวเลย
อะไรมามาใส่ให้มันกินให้มันมาเยอะๆ
ดูสิโอ้ยน้ำใสมากๆเลยค่ะ น้ำแบบไม่มีเสียไม่มีอะไรเลยเนาะ
โอ้ยธรรมชาติจริงๆเลย
น้ำใสมาก น้ำเหมือนจะดื่มอร่อยเลยอ่ะ เหมือนน้ำบ่อ สีใสสีฟ้าครามเลยเนาะ
นี่เดินมาทางนี้เราไป
สวยมากสวยมาก
เดินไปทางนี้
เธอจีดออยกี้บ่
โอ้ยเดี๋ยวไปเมืองเด็กกระโมนะ
เนี่ยค่ะอุ้ย
โอ้เนี่ย
ท่านผู้ชมคะดูค่ะดูค่ะ สวยมากปลาสวยน้ำใส
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน
ธรรมชาติงดงามสีเขียว เก็บธรรมชาติดูไปเรื่อยๆนะคะ
นี่พี่อ้อยฟังร้อยดาวไงเลยเลยกินมุตบา
กี่ตัวอ้อยครับ
เขาให้เขาเขาบอกว่าให้กินอาหารแบบให้เขาอยู่ธรรมชาติไง น้ำมันก็เลยไม่เสีย
เมียนโทระบายมันเป็นในฝั่งทาง
จ้ะ
น้ำแบบ
สระผมติด
น้ำมันไหล
ที่ไหนกี่กี่
นู่นกี่กี่เบิกมาป่าทางนู่นมาเออมาป่าทางนู่น
อ๋อ
เธอละ
แล้วมาเข้าใส่โทไปนี่ไปนี่
ปีปีเดิมปีเดิมกับเธอสวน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 ตะปูดนะ
เออคือปูเออแตร
ก็ได้ จะได้ที่เธอทำไมนั่นน่ะ
เออนี่เป็นเธอ
ที่บัตรเติมโตนั่น
ภาพจะสั่นนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมแซบไม่ได้เอาค่ะ
ยางนายางนา
กล้อง
อีกหน่อยเขาก็ เอาเชื้อเห็ดมาลงให้ยายนี่
เนี่ยค่ะ
ยางเชื้อเห็ด
พี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ยางนาจ้า
ต้นยางนาที่ว่าเห็ดมัน มาโรยเชื้อเห็ดได้ใช่ไหม
ใช่ นี่แหละของจริงเลย
โอ้ยเนาะ
ยางนาด้วย ต้นสะเดาต้นหมากต้นไผ่
นี่ค่ะ
นี่บอกบอกเนี่ยมันเกิดอยู่เนี่ยจริง
แซ่บมีความสุขมากเลยค่ะ วันนี้ทำบุญอิ่มอกอิ่มใจ แถมยังได้มาเห็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ เขาเดินตามรอยพ่อหลวงนะคะ ศูนย์เรียนรู้ นี่ค่ะ
ไรนะ
ขุดลอก ต้นเตี้ยแค่นี้ออกลูกแล้วนะคะ ฝรั่ง เห็นไหมคะ
อิสระเลยนะ เลยก็จะบ้านเลย
เขามีกางเต็นท์ด้วยเหรอคะ นี่ค่ะ กางเต็นท์ปิกนิกค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เขากางเต็นท์ปิกนิกท่ามกลางธรรมชาตินะคะ
เดินเล่นอยู่นี่ได้กำลังดีบรรยากาศดีด้วยอย่างเงี้ยแจ๋วๆเลยแหละ
ช่วงเช้าประมาณ สี่โมงสี่โมงเย็นอ่ะสี่โมงครึ่งมันก็อากาศดีเช้าก็หกโมง
เออ
นู่นนู่นนู่นจะชายเรามันปลาข้าวแม่ใกล้จะมากันเลย มันใกล้แก่
โอ้มาเจ้าถ่ายรูปนู่นอาศัยคมยังไม่ตรงนู่น
จ้านุ่งไงเอาชมไหมหน้า
อันนู้นกินอะไรนี่
ไปจะเชี่ยนนะนู่นหรือกราบกราบนู่นเลย
เออเนาะ
เชี่ยนสละเชิญหรือกราบกราบ
ได้เงินบางทีขนาด
มันได้ยินเสียงเราเดินมันก็รู้แล้ว
เกเกรถ รถรถ
ออกดอกออกลูกแล้วนะคะ นะคะ แก้วมังกร ทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่า บรรยากาศสดชื่นมากๆนะคะ แถมปลาก็เยอะนะคะ น้ำใสมาก ไม่มีกลิ่นคาวเหม็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ
โออาราตากี่โมงพ่อจะกินเอาบัตรอยู่
ในกระชังเขามีนะนะฮะ
เยอะแล้วเนี่ยตัวมันก็ได้ตังค์เยอะ
เขาเลี้ยงปลาขายนี่พี่
อืม
เลี้ยงขายเลย
เลี้ยงขายนั่นแหละเขาจะเลี้ยงไว้ทำไม
ไหนเหยียบเหยียบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อ๋อ ต้องมีเทคนิคการเหยียบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <chuckles>